สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่จุดชมวิวเขาขาดนะคะ บรรยากาศดีมาก ลมพัดเย็นสบายเลย ตรงนี้ก็จะจะเป็น จุดที่นักท่องเที่ยวเขาชอบแวะมาชมกันนะคะ ทะเลสวย สวยงามมาก บรรยากาศดีๆ ถ่ายทำลงช่อง ยทอยู่นะคะ บรรยากาศดีมาก สองไม้สองมืออยู่ตอนนี้ บรรยากาศดีมากเลย โอ้ลมสุดยอดเลยลม ลมดีมาก รถวิ่งตลอดเลยนะคะ เส้นนี้ไม่น่ากลัว ลมพัดเย็นสบายเลย เอาบรรยากาศดีๆมาฝากนะคะ หันซ้ายหันขวา โอ้นกนกนก นกเยอะ บรรยากาศก็ดี ลมก็ดีอุ้ยมองขึ้นไปข้างบนนี้ ดอกอะไรอะ เต็มเลย อยู่บนเขา ดอกไม้บนเขานะคะ ขอตั้งเพื่อนไว้แป๊บนึง